สวยสวยพาน้องเล่นเร็วสวยเร็วอ่ะ อ่ะสวยสวย น้อยน้อยอ่ะตัวนิดนิด ให้ดูน้องน้อยเนี่ยน้อง น้องจ๋าน้องเดินได้ยัง เอ๊ะน้องเดินได้ไหมบอกท่านผู้ชมสิ แม่ถวย สวยหยอกแม่แรงเกินไปนะแม่เจ็บนะ อุ๊ย อย่าทำแม่แรงนะลูก เล่นไปเล่นมาเอาอีหลีซะ นั่นเห็นไหมอดเด้อแน่แม่หนูนั่นน่ะ <laughs> ผู้หญิงกับผู้หญิง ไม่เป็นไร อืมอย่าเล่นแรงเล่นแรงไม่ได้นะ แล้วตีกันจริงๆ อืม เอาตุ่ม หยอกกันเอา เออ